สวัสดีครับ พบกับช่อง Overhorn Sound บางกะปินะครับ ในวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับพามาชมงานอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับสำหรับรถนี่เลยครับเราอยู่กับรถ Toyota Camry นะครับประจำปี 2017 นะครับคันนี้ครับพี่เจ้าของรถนะครับได้มาที่ทาง Overhorn Sound นะครับเพื่อมาอัปเกรดระบบในเรื่องของอย่างที่ 1 เลยครับระบบมัลติมีเดียนะครับและอย่างที่ 2 ครับระบบคุณภาพเสียงครับมาที่ Overhorn Sound ทั้งทีก็ต้องจัดเต็มนะครับในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ให้เราใช้งานต่างๆ ได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้ครับเป็น Camry ประจำปี 2017 ตัว 2.0 นะครับ เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของตัวจอมอนิเตอร์เดิมนะครับเขาจะเป็นเหมือนกับเครื่องเล่น CD ธรรมดานะครับที่ยังไม่ใช่รูปแบบของหน้าจอแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนและอัปเกรดนะครับจอมอนิเตอร์ใหม่นะครับให้สามารถใช้งานในเรื่องของแผนที่นะครับฟังเพลงดูหนังนะครับจาก YouTube เองนะครับก็สามารถใช้งานได้ครบถ้วนนะครับรวมถึงครับอย่างที่2ครับเมื่อเรามีจอมอนิเตอร์ใหม่ที่ดีแล้วนะครับเราก็ต้องเสริมในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพเสียงครับจัดเต็มอีกเช่นกันนะครับคันนี้อัปเกรดระบบเครื่องเสียงของทางค่าย JBL นะครับวันนี้ครับจะมีการอัปเกรดนะครับ JBL แบบ One Band Full System นะครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของอุปกรณ์ปลายทางใหม่นะครับอย่างเช่นครับตัวชุดลำโพงใหม่นะครับของประตูทางหน้าและประตูทางหลังนะครับโดยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาแนะนำกันครับว่าคันนี้จะมีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะครับและสุดท้ายครับจะมีการเสริมด้วยซับ 11 นิ้วนะครับตรงรุ่นของ JBL ครับเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ โดยทางผมและทีมงาน Overhorn Sound บางกะปินะครับเรามีการเลือกใช้ครับตัวชุดลำโพง JBL Club Series นะครับเพราะหนึ่งเลยนะครับลำโพงรุ่นนี้ครับเขามีข้อดีนะครับตรงที่ว่าเขามีความต้านทานต่ำนะครับอยู่ที่ 3 โอห์มเท่านั้นนะครับลำโพง 3 โอห์มนะครับแน่นอนนะครับว่าเมื่อกินกำลังขับน้อยนะครับก็จะให้ประสิทธิภาพที่สูงออกมานั่นเองครับโดยเรามีการจับคู่โดยใช้วัตต์ของตัววิทยุนะครับเป็นตัวขับตัวชุดลำโพงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าลำโพงรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับนี่เลยครับชุดลำโพงคู่หน้าครับจะประกอบไปด้วยลำโพงทั้งหมด 4 ตัวนะครับตัวที่ 1 ครับลำโพงวูฟเฟอร์ครับไซส์ 6 นิ้วครึ่งนะครับเป็นลำโพง mid bass ครับที่ให้เสียงและมวลเบสครับที่มีความใหญ่หนานะครับสำหรับใครที่ชอบเสียงเบสเยอะๆนะครับลำโพง JBL รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยครับและอย่างที่2นะครับการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับก็มีความแข็งแรงครับและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับลำโพง JBL ครับเขายังเสริมด้วยช่องระบายลมทางด้านข้างแบบนี้เลยครับ ช่องแบบนี้นะครับจะช่วยให้นะครับลำโพงเนี่ยสามารถระบายอากาศนะครับหรือดูดอากาศเข้าไปเพื่อลดความร้อนใน voice coil ได้นะครับแบบนี้ครับทำให้เราเปิดนานๆนะครับลำโพงก็ยังมีประสิทธิภาพที่ดีเหมือนเดิมนะครับและนอกจากลำโพงวูฟเฟอร์แล้วนะครับชุดของเขาครับ ยังมาพร้อมกับลำโพงเสียงใสครับลำโพง tweeter ครับขนาด 1 นิ้วครับลำโพงตัวนี้นะครับสามารถที่จะให้ในเรื่องของเสียงใสที่มีความละเอียดและมีความนุ่มนวลนะครับด้วยวัสดุที่เป็นแบบ Silk Soft Dome นะครับ และลำโพงตัวนี้ครับจะทำงานไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีกล่องแยกสัญญาณเสียงครับ นี่เลยครับ กล่อง Passive Crossover ครับกล่องแบ่งสัญญาณเสียงของ JBL เขานะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับเขามีการแบ่งสัญญาณเสียงนะครับออกมาจากกล่องตัวนี้ครับหรือกล่องตัวนี้เขาเรียกว่ากล่องรวมสัญญาณเสียงนั่นเองครับและยังมีฟังก์ชันนะครับในเรื่องของการปรับความดังเบาของตัวลำโพง tweeter ได้ด้วยนะครับด้วยการกดที่ปุ่มโลโก้ JBL ตัวนี้ครับเพียงแค่นี้เองครับสำหรับชุดลำโพงคู่หน้านะครับก็ได้เสียงที่ดีแล้วครับต่อไปครับคู่หลังครับ เราเสริมด้วยครับตัวชุดลำโพง JBL Club Series เช่นกันนะครับแต่เราใช้เป็นลำโพงแบบ Coaxial System นะครับหรือลำโพงแบบรวมชิ้นนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าแกนกลางของเขานะครับเขาจะมีลำโพง tweeter มาให้ติดกับตัววูฟเฟอร์เลยนะครับคือเราไม่จำเป็นจะต้องมีตัว tweeter แยกนะครับเราก็ใช้ตัวชุดลำโพงที่มี tweeter ภายในแบบนี้ครับติดตั้งช่องตำแหน่งเดียวนะครับที่ตำแหน่งบนคอนโซลท่าหลังครับเราก็ได้เสียงเบสกลางแหลมที่มีความครบแล้วนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูตัวซับและส่วนสุดท้ายครับเราจะเสริมด้วยการเพิ่มพลังเสียงเบสครับเพราะเนื่องจากว่าตัวลำโพงวูฟเฟอร์นะครับขนาด 6 นิ้วครึ่งนะครับก็ให้เสียงเบสที่มีความกระชับนะครับแต่ถ้าใครต้องการเบสที่มีความหนักแน่นเพิ่มเติมเลยนะครับผมจะแนะนำนี่เลยครับติดตั้งซับวูฟเฟอร์ในหลุมยางอะไหล่นะครับและนี่เลยครับจะเป็นซับวูฟเฟอร์ของ JBL ครับตัวซับของเขานะครับเขามีการออกแบบดีไซน์นะครับให้เป็น built-in amp นะครับก็คือมี power amp ในตัวนะครับและเป็นซับในตัวนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าที่เป็นทรงกลมนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับตู้ลำโพงนะครับตัวถามว่าตัวซับวูฟเฟอร์อยู่ตรงไหนนะครับนี่เลยครับเรามาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีซับ 11 นิ้วนะครับอยู่ทางด้านล่างนะครับในการติดตั้งและการทำงานของเขาก็คือการอัดพลังเสียงเบสลงไปที่พื้นนะครับและเพื่อให้เกิดเสียงกลับเข้ามาในห้องโดยสารของเรานั่นเองครับตัวซับวูฟเฟอร์นะครับเขายังมีการติดตั้งตัวชุด power amp ในตัวนะครับเพื่อให้นะครับสามารถขับตัวซับของเขาได้โดยตรงโดยที่เราไม่ต้องไปเสริม power amp ภายนอกนะครับก็จะได้เสียงเบสที่ดีและยังเป็นการประหยัดพื้นที่ใช้สอยด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ติดตั้งนะครับอุปกรณ์ซับเสียงรวมถึงตัวชุดลำโพงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่เลยครับจะเป็นลักษณะหน้าตาการติดตั้งของทาง Overhorn Sound นะครับที่ดูเรียบร้อยและดูลงตัวนะครับสำหรับรถ Toyota Camry 2.0 คันนี้นั่นเองครับ คันนี้ครับก่อนที่เราจะมีการติดตั้งลำโพงวูฟเฟอร์นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าเรามีการเสริมด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะเข้าไปนะครับโดยเฉพาะอย่างแรกเลยนะครับแผ่นสีเงินขนาดใหญ่ตัวนี้ครับถูกติดตั้งเข้าไปที่แผงประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัสดุกั้นเสียงนะครับเพื่อไม่ให้นะครับลมภายในตัวประตูรถนะครับมีการรั่วไหลออกมานอกนะครับทำให้เราได้ยินในเรื่องของเสียง mid bass ที่มีความหนักแน่นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและอย่างที่2นะครับด้วยวัสดุที่เป็นแบบอลูมิเนียมฟอยล์แบบนี้นะครับก็มีความหนาแบบพิเศษนะครับและใช้เทคนิคการติดตั้งของทาง Overhorn Sound นะครับในการรีดเพื่อให้เกิดการเข้ารูปนะครับและเขามีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นสูงนะครับที่ทำให้การติดตั้งต่างๆนะครับออกมาดูเรียบร้อยและดูเข้ารูปแบบนี้ครับด้วยเทคนิคของทาง Overhorn Sound นะครับเรามีการรีดแผ่นตัวนี้ครับเพื่อให้เกิดการยึดเกาะประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ และอย่างที่2นะครับยังช่วยลดความร้อนจากภายนอกที่จะเข้ามาในห้องโดยสารของเราได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของการติดตั้งตัวชุดลำโพงกันครับ ลำโพงวูฟเฟอร์นะครับขนาดไซส์ 6 นิ้วครึ่งนะครับติดตั้งเข้าไปที่แผงประตูเรียบร้อยแบบนี้เลยครับการติดตั้งนะครับก็ใช้ตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับเพื่อให้การติดตั้งนั้นดูออกมาเรียบร้อยนะครับและเข้ากับรถ Toyota Camry เหมือนกับเป็นชุดลำโพงที่ออกมาจากศูนย์ Toyota เลยนะครับ ลำโพงวูฟเฟอร์ครับที่ให้เสียง mid bass ครับติดตั้งที่ประตูและจะมีลำโพง tweeter นะครับที่จะมีการติดตั้งไว้ภายในตัวรถครับ และตอนนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูที่ตำแหน่งห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถ Toyota Camry คันนี้นะครับคันนี้ครับเรามีการติดตั้งนะครับตัว Active Subwoofer นะครับเป็น Subwoofer ที่มีการออกแบบและดีไซน์มานะครับสำหรับการติดตั้งในหลุมยางอะไหล่โดยเฉพาะเลยนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตำแหน่งตรงนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งของยางอะไหล่นะครับ เห็นไหมครับว่าเปิดออกมานะครับตัวซับเนี่ยจะถูกติดตั้งเรียบสนิทครับเข้ากับตัวยางอะไหล่ของรถ Camry คันนี้ได้พอดีเลยครับการติดตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะได้การประหยัดพื้นที่ใช้สอยครับและ2นะครับเมื่อเป็นซับขนาด 11 นิ้วนะครับแน่นอนนะครับว่าให้เสียงครับเหมือนเราตีตู้ได้ซับใหญ่ๆดีๆสักตัวหนึ่งเลยนะครับและ2ครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปติดตั้ง Amplifier แยกแล้วนะครับเขามีแอมมาให้ในตัวครับพร้อมที่จะให้พลังเสียงเบสกับเราได้เลยครับสำหรับใครที่มีความสนใจอยากจะติดตั้ง Active Subwoofer แบบนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าจะได้เสียงเบสที่หนักนะครับว่าเรามีการติดตั้งตัว Subwoofer แนบเนียนเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมงานติดตั้งจอมัลติมีเดียภายในรถกันครับและเมื่อเราติดตั้งนะครับใส่รถ Toyota Camry คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าในการดีไซน์ต่างๆของเขานะครับก็รับกับบอดี้เดิมของรถ Toyota Camry คันนี้ได้อย่างพอดีครับไม่ว่าจะเป็นแถบเงินทางด้านข้างแบบนี้ครับชุดแอร์นะครับไล่มาจนถึงด้านล่างแบบนี้นะครับก็ดูเข้ารูปกับรถคันนี้มากๆเลยครับและยังดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและเมื่อเราเข้ามาใช้งานการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานนะครับเขาก็รองรับการใช้งานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นครับบลูทูธโทรศัพท์นะครับ เราอยากจะใช้วิทยุนะครับก็ยังมีเรดิโอครับให้รองรับการใช้งานได้เหมือนเดิมครับ และฟังก์ชันพื้นฐานในเรื่องของการควบคุมพวงมาลัยเองก็สามารถใช้งานได้นะครับอย่างเช่นเราต้องการสั่งให้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนสถานีนะครับแบบนี้ครับก็ทำได้นะครับรวมถึงครับคันนี้ครับยังมีการเสริมด้วยระบบกล้องถอยหลังนะครับสำหรับจอมัลติมีเดีย Android รุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับโดยเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับแบบนี้ครับ ภาพกล้องหลังระดับ Ultra HD นะครับก็จะถูกแสดงผลนะครับบนหน้าจอใหม่ของเราเป็นที่เรียบร้อยเลยครับเมื่อเราคืนเกียร์ก็จะกลับมาสู่ฟังก์ชันมัลติมีเดียเดิมนะครับ ครับและทีนี้ครับเมื่อเราพูดถึงการใช้งานที่มีเพิ่มเติมนะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เขาแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะใช้งานออนไลน์ทั้งหมดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ YouTube ครับก็มีรายการต่างๆให้เราเลือกชมนะครับสามารถรับชมได้ทันทีนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลือกชมได้เลยครับแบบนี้ครับ ความคมชัดระดับ Full HD นะครับกดแสดงผลเต็มหน้าจอครับแบบนี้ครับด้วยจอขนาด 9 นิ้วนะครับ รับชมเต็มตาแบบนี้เลยครับ และไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับด้วยการใช้งานลื่นไหลแบบนี้นะครับก็ยังรองรับการใช้งานแผนที่ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการ Navigator นะครับติดรถก็ไม่ยากครับมาที่โปรแกรมแผนที่นำทางของ Google Maps ได้เลยนะครับเราก็สามารถนำทางนะครับโดยการสั่งงานด้วยเสียงครับกดรูปใหม่ เชียงใหม่ แบบนี้ครับค้นหาด้วยเสียงนะครับไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็สามารถค้นหาได้นะครับเราก็กดเส้นทางครับ แบบนี้ครับกดเริ่มต้นนำทางได้เลยครับ นี่ครับแผนที่นำทางเต็มหน้าจอนะครับแต่ถ้าใครต้องการดู YouTube พร้อมกับการใช้งานแผนที่ก็ไม่ยากนะครับเราสามารถใช้2โปรแกรมพร้อมกันได้นะครับ แบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ นี่ครับเลือกทั้งโปรแกรม วิดีโอ YouTube นะครับแล้วก็เลือกทั้งตัวแผนที่นำทางครับนี่ใช้ทั้ง2โปรแกรมพร้อมกันได้เลยนะครับสะดวกมากๆเลยครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ Toyota Camry 2.0 คันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับและมีความสนใจนะครับว่าอยากจะอัปเกรดระบบมัลติมีเดียของเรานะครับให้การใช้งานนั้นสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมที่จะไปกับเราได้ทุกที่นะครับพร้อมทั้งได้คุณภาพเสียงที่ดีระดับ High End นะครับก็ขอเรียนเชิญครับมาที่ทางร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ